สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ อิ Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 มีนาคมค่ะ เป็นอาทิตย์สุดท้ายสำหรับเดือนมีนาคมแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นยังไง อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในณช่วงขณะเวลานี้มันคือการ ตระหนักรู้จริงๆอะค่ะ ว่าเหตุการณ์มันคืออะไร เราควรจะดูแลตัวเราเองและดูแลคนรอบข้าง และป้องกันตัวเอง ป้องกันคนรอบข้างยังไง และหลังจากนั้นมัน ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วจริงๆอะค่ะ แค่อย่าตื่นตระหนกเท่านั้นเอง แต่มาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเรื่องของคนที่เราคิดถึงอยู่ ความสัมพันธ์ที่เราก็ยังแอบแบ่งใจไปกังวลเรื่องราวตรงนี้อยู่ ในอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เนื้อหาอื่นๆที่จะเป็นมุมอื่นๆเนี่ยไว้ติดตามกันในคลิปอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น personal growth ทุกเรื่องที่ควรรู้ หรือว่ากำลังจะมีของ Aries Season หรือที่พระอาทิตย์เข้านั่งในราศีเมษแล้ว ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะ กด subscribe เอาไว้ได้เลยค่ะ ความรักประจำอาทิตย์นี้ค่ะ weekly reading สำหรับเรื่องความรักค่ะ วันที่ 23 ถึงวันที่ 29 มีนาคม พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงๆอะค่ะ ทุกๆอย่างที่ป่านกำลังจะอ่านขึ้นมาได้ อาจจะเป็นคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับช่วงนี้ หรืออาจจะยังไม่ใช่สำหรับช่วงนี้ในแต่ละบุคคล ใครที่รู้สึกว่าคลิปเนี้ยฟังดูแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเลย หรือรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องราวส่วนตัวของเราเลย ปิดคลิปนี้ไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆก่อนได้ค่ะ อาจจะถูกดึงดูดให้ดูข้อมูลที่ป่านเคยทำมากกว่าข้อมูลที่เพิ่งทำได้เช่นเดียวกันค่ะ Weekly Love Reading ค่ะ The World ค่ะ King of Wands กลับหัว Page of Cup Three of Cup ร่วงแบบ พลังงานเยอะนะเนี่ย เอาเข้าจริงช่วงนี้เป็นช่วงที่ป่านไม่ได้ channeling พลังงานมาสักพักหนึ่งแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าเราขอหยุดเพื่อไป จัดการอะไรบางอย่างที่เราต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่สุดท้าย ก็ยังไม่ได้จัดการในมุมตรงนั้นนะคะ ไอ้เรื่องราวอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวป่านจะเล่าให้ฟังใน personal growth ละกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยตรงกับเนื้อหาของ love reading สักเท่าไหร่ แล้วก็ ใบสุดท้ายที่เราได้คือ Death อะค่ะ เมื่อไหร่ที่มันมีทั้ง The World แล้วมันมีทั้ง Death ขึ้นอยู่ใน สเปซเดียวกันสำหรับป่านเองอะป่านรู้สึกว่ามันคือ ช่วงเวลาที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านบางอย่าง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องตระหนักรู้หรือรับรู้จริงๆว่าเฮ้ยมันถึง ช่วงของการเปลี่ยนแปลงหรือช่วงของการที่จะต้องเปลี่ยนสถานการณ์หรือต้องพยายามเดินผ่านสถานการณ์ผ่านวิธีคิดแบบเนี้ยของเราไปให้ได้ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะถูกใส่น้ำหนักไปอยู่ในหัวข้อไหนก็ตามทีเรื่องความรักไหมเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวที่ตอนเนี้ยมันก็เจอกับปัญหาอะไรต่างๆมากมายหรือว่าเรื่องอื่นๆให้เรารู้ว่าค่ะว่าไม่มีอะไรมันไม่มีจุดจบอะทุกๆอย่างมันมีจุดเริ่มต้นแล้วสุดท้ายปลายทางมันก็มีจุดจบ The World เข้ามาเพื่อบอกเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรที่มันทำให้เราต้องสับสนต้องกังวลใจขนาดเนี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยากจะให้ใช้ความสำคัญของคนที่เรารักหรือความสำคัญของกลุ่มคนที่เป็นกัลยาณมิตรของเราเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจในทุกๆวันของเราในช่วงนี้เสมอๆอะค่ะ Page of Cup แล้วก็ Three of Cup ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะรู้สึกในมุมไหนกับใครหรือบางคนที่เราคิดถึงอยู่เขาดูห่างหายเขาดู ตาย <laughs> ไปจากพื้นที่ของเราเลยอย่างเช่นขาดการติดต่อไปเลยเฮ้ยหรือแบบว่าแม้กระทั่งอะไรเล็กๆน้อยๆที่เคยทำให้ก็ไม่มีอีกแล้วเลยก็ ให้ใช้กำลังใจจากกลุ่มคนที่อยู่ในวงใกล้ของเราก่อนจริงๆอะค่ะการมี Page of Cup เข้ามาในงานอ่านครั้งเนี้ยมันแปลว่าเรายังอยู่กับกลุ่มคนที่เขามีใจที่ดีเขามีความรู้สึกที่ดีที่เขาอยากจะให้เรามีความสุขที่เขาคอยเป็นคนที่ส่งมอบกำลังใจส่งมอบกำลังอะไรต่างๆนานา ให้เราได้จริงๆอะค่ะแต่อาจจะไม่ใช่คนที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกบางทีเรามักจะเลือกให้เหมือนแบบ1คนมีความสำคัญเป็นเบอร์1เป็นเบอร์0 <laughs> เป็นเบอร์0เลยก็ได้ไปอะสำหรับเราเพราะมันยังไม่ถึง1เลยด้วยซ้ำอะ ขึ้นต้นกว่าชาวบ้านแล้วเมื่อไหร่ที่เขาหายไปอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ที่มันดูขาดการติดต่อสื่อสารมันดูขาดใจมันดูขาด passion ที่เคยมีให้กับเราอะค่ะเรามักจะ ตื่นเต้นเรามักจะตื่นกลัวแล้วเรามักจะเหมือนพยายามอยากจะได้ทุกๆอย่างคืนจากคนคนนี้แต่เบอร์0คนนี้ค่ะ ให้เวลาเขาหน่อย ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าสเปรดยังไม่ออกหรือเราทะเลาะกับคนคนนี้ แล้วมันทำให้เขาหายออกไปจากช่วงนี้ของเราหรือเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันสับสนมากๆตัวเขาเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่มันสับสนแล้วมันต้องการ ความสงบของตัวเองมากๆอะ แล้วก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตส่วนตัวยังไม่รู้อะค่ะอันนี้คือพูดทุกๆหน้า งานที่เห็นณตอนนี้แต่ที่สำคัญคืออย่าให้ใจเราฝ่ออย่าให้ความกลัว ความตื่นตระหนกในหลายๆเรื่องหรือบางเรื่องมาทำให้ชีวิตเรากระทบและไม่เดินเป็น ไม่เดินแบบสงบสุขแบบปกติอะ เรายังมีความสุขได้เหมือนเดิม Three of Cups ยังสังสรรค์ได้ต่อให้การสังสรรค์ณตอนนี้มันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเชิงอื่น อย่างเช่นตัวป่านเองกับเพื่อนเริ่มใช้ แอปในการ call ไลน์กันในการวิดีโอคอลกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยซ้ำอะค่ะ เพราะต่างคนต่างต้องอยู่ในพื้นที่ที่มัน เราก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้ตัวเราเองปลอดภัยและทำให้คนอื่นปลอดภัยอะเมื่อเราอยู่ห่างกันอย่างเงี้ยดีกว่า แต่อย่าลืมค่ะ มันไม่ได้แปลว่าช่วงเนี้ยทุกอย่างมันจะหม่นไปจนหมดเลย ทุกๆอย่างมันยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ดีๆที่เรามีให้กับคนอื่นๆและคนอื่นๆให้กับเราจริงๆ ต่อให้บางคนมันจะเริ่มหายไปอะไรก็ เอาไว้กันหลังจาก เหตุการณ์หลักๆส่วนตัวเรามันเคลียร์มันคลี่คลายเหตุการณ์หลักๆอันเนี้ยมันคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นองค์รวมของ เรื่องราวในโลกตอนเนี้ยเนาะ กับคนเนี้ย มันอาจจะต้อง drop ไปก่อนหรือเปล่าก็แล้วแต่หน้างานของแต่ละคนจริงๆอะค่ะแต่ว่าอย่าให้มันเกิด Five of Wands ขึ้นอย่าให้มันเกิดการทะเลาะกันจริงๆเนื่องจากว่าเราสงสัยหรือเราพยายามเรียกร้องเราพยายามเป็นคำว่า neediness อะเราต้องการให้อะไรบางอย่างที่เขาเคยให้มันกลับคืนมาแต่แค่ตอนนี้ทุกๆอย่างมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้เขาอยากจะมอบให้กับเราหรือตัวเราเองก็ไม่ได้เอื้ออำนวยที่จะทำให้ได้รับสิ่งที่เราอยากรับจริงๆอย่า ลงความโกรธอย่าลงความต้องการอย่าลงความไม่สบายใจของตัวเองกับเขาเลยอะค่ะเพราะว่ายิ่งเราพยายามทำอะไรแบบเนี้ยป่านแค่รู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เขา มองในต่างมุมกับเราไปกันใหญ่แล้วมันทำให้ห่างหายกันไปกว่าเดิม Queen of Wands กับหัว Strength Two of Swords อะค่ะ หลังสำรับเรายังเป็น Magician อยู่เราเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมแหละแต่แค่บางทีพอมันเกิดความสับสนมันเกิดความกังวลว่าแบบทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ทำไมตอนนี้มันถึงเป็นแบบนี้มันทำให้เราเหมือนแบบว่าขาดกำลังใจหรือขาดความกล้าในบางมุมสำหรับตัวเราเท่านั้นเองตอนนี้เมื่อไหร่ที่เรา รู้สึกว่า เราทำอะไรไม่ได้เลยเราหมด passion เราไม่ได้รับในสิ่งที่เราควรจะได้รับ เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงในมุมไหนก็ตามที การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากคน หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากสังคม ไม่เป็นไรเลยอะค่ะ แต่อยากให้รู้ว่าเราเป็นเราอย่างที่เราอยากเป็นได้เสมอ เรามีพลัง เรามี passion ทั้งหมดอยู่ในตัวเราเองเสมอ แต่แค่เราต้องใช้ความกล้า เราต้องใช้การปรับตัวกับสถานการณ์และกับเรื่องราวตอนเนี้ยในระดับสูงมาก สูงกว่าแต่ก่อนอีก สำหรับบางคนมัน อาจจะเป็นมุมที่เราไม่ต้องเผชิญอะไรแบบเนี้ย แต่เพิ่งต้องมาเจอมัน แล้วมันต้องใช้พลังเยอะกว่าชาวบ้านที่เขา <laughs> เหมือนแบบว่าอยู่ในทิศทางเนี้ยมามากมายกว่านี้ก็ได้ค่ะ มันเป็นช่วงที่เราจะต้องมี fiery power เราจะต้องขึ้นมาเป็นนายของตัวเองเพื่อกู้ทุกๆสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปของตัวเราเองให้ได้ ยิ่งเข้ากับช่วงของ Aries season เลยอะค่ะ ตอนแรกป่านยังกังวลอยู่เลยว่า Aries season เนี้ยพลังงานมันจะเย็นไหม เนื่องจากว่าความจริงราศีเมษเป็นราศีของการกระทำเป็นราศีของ ทุกๆอย่างที่มันต้องแบบว่า อยากได้แล้วพุ่งชนแล้วจะลุยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบแค่สถานการณ์ภายนอกและ หลายๆสิ่งที่ทำให้เราต้องอยู่ในพื้นที่ของเราเองอะมันทำให้ตัวป่านเองที่ไม่ได้จับพลังงานมาสักพักหนึ่งกังวลเหมือนกันว่า เรายังจะอยู่ในพลังงานแบบไฟแบบ fiery แบบที่มี passion ที่มีความชอบที่มีความชัดเจนในชีวิตเรากันไหม แต่ว่าณตอนนี้ค่ะ หน้าไพ่ confirm ในระดับหนึ่งแล้วว่า ทุกๆคน ยังแอบมีไฟลุกอยู่ในตัวเราเองอยู่ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นในมุมของความชอบ ในมุมของความรัก ในมุมของการงาน หรือ อะไรก็ตามทีอะค่ะ แต่แค่ว่ามันจะต้องใช้เชื้อเพลิงที่มันเยอะกว่าเดิมมากๆ แต่ก่อนเราอาจจะเหมือนแบบ เอ้ย เติมไฟนิดนึง เติมกิ่งไม้กิ่งนึง ไฟมันก็ติดแล้ว แต่ตอนนี้มันอาจจะต้องหอบมาทั้งต้น ใช้ทุกๆแรงผลักดันตัวเราเองให้ ทุกๆสิ่งมันยังคงอยู่แบบเดิมได้สำหรับตัวเราอะค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆ แต่ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปในทางที่ดีมากๆอะค่ะ มันเป็น Two of Swords กับหัว หรือมุมที่บางคนเดินออกไป แล้ว ทำให้เราหายสับสน แล้วทำให้เราขึ้นมาเป็นตัวเราเอง มันทำให้ฉากชีวิตของเรามันเคลียร์กว่า ณตอนที่เขาอยู่ก็เป็นไปได้ค่ะ แวบขึ้นมาสำหรับบางกลุ่มคนที่ได้ฟังอะเนาะ แต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานแบบไหนก็ตามที เพราะว่าเนี่ยมันเป็นแค่งานอ่านทั่วไปอะ ป่านจับพลังงานได้เยอะมาก คือ ทุกๆสิ่งอะค่ะ ทุกๆอุปสรรค มันมีจุดเริ่มต้นแล้วมันมีจุดจบจริงๆ และตอนนี้มันเป็นปลายทางของจุดจบของอุปสรรคส่วนตัวนะ ป่านเน้น ป่านเน้นว่ามันคืออุปสรรคส่วนตัวของเราที่เรา ใส่ใจมัน ที่เราบอกว่าเราก้าวข้ามไม่ได้ ที่เราบอกว่าแก้ไม่ได้ เราแก้ไขได้ในมุมที่เราทำได้ อุปสรรคส่วนตัวเนาะ แต่อะไรที่มันยังเป็น ไม่รู้อะค่ะ เขาใช้เป็นคำว่า epidemic อะไรที่มันยัง ใหญ่อยู่ อะไรที่มันยังเป็น global scale อยู่อะ มันอาจจะยังไม่ได้จบและสิ้นสุดในไวๆนี้หรอก เพราะว่ากว่าแต่ละคนจะ ผ่านการแก้ปัญหาส่วนตัวได้อะค่ะ มันถึงจะไปแก้ปัญหาในระดับที่มันใหญ่ขึ้นได้ และหลายๆคนก็คงเห็นว่า หลายๆกลุ่มไม่สามารถแก้ปัญหาส่วนตัวของแต่ละคนได้ แล้วปัญหาในระดับใหญ่มันก็เลยยังคงอยู่อะค่ะ มันก็มีเหตุผลของมันจริงๆ แต่ส่วนตัวเราเมื่อไหร่ที่เราบอกตัวเองว่า ฉันจะขึ้นมาเป็นผู้กล้า ฉันจะขึ้นมาเป็นคนที่มี Airy Power เลยอะก็คือลุยทำสร้างในสิ่งที่ดีเหมาะสม ในสิ่งที่ฉันคิดในสิ่งที่ฉันรู้ว่ามันดีสำหรับทุกๆคนนะคะ เมื่อไหร่ที่เราขึ้นมาเป็นแสง ทุกคนขึ้นมาเป็นแสงได้จริงๆอะค่ะ เราจะเป็นหนึ่งในการนำทางให้กลุ่มคนอื่นๆ ที่ยังมองไม่เห็นแสง ที่ยังตื่นตระหนก ที่ยังหวาดกลัวอยู่ เข้าใจจริงๆว่า เฮ้ย ทุกๆอย่างมันผ่านไปได้อะแต่มันต้องเป็น cool calm collective อะก็คือสงบหน่อย คิดให้ดีหน่อยก่อนจะลงมืออะไร และช่วยกันทั้งหมดหน่อย ประมาณนี้ค่ะ คือความจริงมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเราเองและได้ตอบโจทย์ตัวเราเองด้วยแหละว่า เฮ้ย กับคนคนนี้ฉันจะเอายังไง กับคนอื่นๆฉันจะเอายังไง ซึ่งป่านเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆอะค่ะ โดยเฉพาะตัวป่านเองเนี้ย ก็ได้อยู่กับตัวเองมา1อาทิตย์แล้วอะค่ะ แล้วก็เราก็เลยได้รู้ว่าแบบ เราก็ยังมีเวอร์ชั่นที่เป็นคนอยู่ ยังมีเวอร์ชั่นที่ต้องจัดการอยู่อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวป่านขอเคลียร์ใบนี้ที่ได้ลงมาหน่อยนึงค่ะ รู้สึกว่าเขาบอกแปลกจัง อาจจะสำหรับบางคนเนาะ หรือหลายๆคนที่ตอนเนี้ยทุกๆสิ่งมันดูทำให้เราอะคิดไปเลยว่าแบบ สงสัยจะไม่ได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้ว สงสัยจะไม่ได้ไปต่อกับคนเนี้ยที่เรานึกถึงแล้ว เพราะเขาอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเราอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีอะมันเป็นในมุมของความคิดตัวเราเองกำลังบอกเราว่ามันใช่ กำลังบอกว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่อย่าลืมว่าทุกๆเรื่องราวอะค่ะ มันมี2ด้านเสมอเหมือนเหรียญเลย Deception ขึ้นมาเพื่อให้ป่านบอกหลายๆคนว่าบางสิ่งที่มันดูเหมือนเข้าใจว่าไฟมันมอดแล้วอะ ความจริงลึกๆมันยังมีไฟอยู่ แต่แค่ตอนเนี้ยมันถูกปกคลุมไปด้วยความเย็นของสถานการณ์ ความเย็นของอะไรหลายๆอย่าง จนเรามองไม่เห็นว่ามันยังมีประกายไฟหรือมันยังมีความหวังอยู่ในเรื่องราวตรงเนี้ยของตัวเรา ปลายทางสำหรับบางคนมันได้ถึง wedding อะค่ะ This situation involve marriage ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่ามันฝ่ออันเนี้ย มันไปได้ถึงจุดหมายที่มันไกลกว่าที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอยู่นะตอนนี้ได้ แต่ให้เวลากับ The Death ให้เวลากับ The World นะคะ ให้เวลากับสถานการณ์ที่มันจะต้องหมุนไปในทิศทางที่มันต้องหมุนก่อน แล้วมันค่อยหมุนกลับมาในทิศทางที่มันควรจะเป็นในอนาคตข้างหน้าเนาะ ที่ร่วงลงมาเองเลยค่ะ คือ only time will tell ให้เวลาหน่อยค่ะ ตอนนี้ให้เวลาทั้งกับตัวเราเอง ให้เวลากับสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในทุกๆด้าน ให้เวลากับตัวเขาด้วย อย่าไป คิดมากอะค่ะ ในมุมที่ว่า เอ้ย มันนานแล้ว เอ้ย เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยน เอ้ย เมื่อไหร่มันจะจบ เมื่อไหร่มันจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ให้ทุกๆวันมันเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเรา แล้วความช้ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยอะค่ะ ถ้าหากว่าทุกๆวันเราโฟกัสกับสิ่งที่เราอยากจะโฟกัส มีความสุขเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณในทุกๆสิ่งที่มันเข้ามาในแต่ละวันนั้นของเรา สุดท้ายด้วย Thread of Fate ค่ะ ตอนนี้เอา Thread of Fate มาเปิดตอนสุดท้ายเพราะเผื่อว่า <laughs> ต้องอ่านเล่ม เหมือนเดิมเลยค่ะ มันก็ยังเป็นหนึ่ง Oracle ที่ไม่ได้ใช้บ่อยจน จำทิศทางของเขาไม่ค่อยได้อะ แล้วก็เป็นใบที่จำไม่ได้จริงๆอะค่ะ Underworld ค่ะ สำหรับตัวป่านเองอะป่านรู้สึก จากพลังงานว่ามันคือเรื่องของการที่ ให้เวลาเราได้ใช้กับตัวเองและปล่อยคามา หรือปล่อยแพทเทิร์นปล่อยอะไรบางอย่างที่เราถือเอาไว้ออกไปให้หมด มันเป็นช่วงของการ clearing อะค่ะ ไม่ว่าจะเคลียร์โลกนี้ เคลียร์ตัวเอง หรือเคลียร์ อะไรอะไรก็ตามทีอะค่ะ การที่เราได้หยุด หลายๆคนสงสัยว่ามันต้องเกิดในมุมที่มันชะลอแล้วมันช้าขนาดนี้ทำไมอะ แต่สำหรับป่าน ป่านรู้สึกว่าการที่เราได้หยุดอะ มันคือการที่เราได้เดินหน้าในการพัฒนาตัวเราในการดูแลตัวเราเองอะค่ะ เพราะว่าลองนึกดูว่าถ้ามันไม่มีโอกาสได้หยุด อย่างเช่นเราใช้ชีวิตเป็นแพทเทิร์นเป็นรูทีนทุกๆวันมาตลอดอะไรเงี้ย แล้ว เราจะเอาเวลาตรงไหนเพื่อถามหาหรือตอบคำถามตัวเราเองว่าเราเป็นใคร เราจะไปไหน เรารู้สึกยังไง เราคือใครอะค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่อย่างเงี้ย มันคือการ force หรือการบังคับให้เราหยุดอะ แน่นอนว่าเรามีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะมาก จนได้ตอบคำถามหลายๆคำถามที่ เราเคยสงสัยกับตัวเราอย่างแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าถ้าหากว่าการ์ดนี้ออกมา ให้กลับเข้าไปอยู่กับตัวเราเองจริงๆค่ะ แล้วก็ให้ขอบคุณก่อนว่าณขณะเนี้ย เรามาไกลในมุมที่เราเป็นเราได้ ดีจริงๆแล้ว เขาบอกว่า This card is asking you to take a pause and allow the thing that needs to fall away to do so เป็นช่วงเวลาที่ เราได้หยุดแล้วเราก็ได้ clearing อะไรต่างๆที่มันไม่จำเป็นสำหรับตัวเราไม่จำเป็นสำหรับบ้านเราไม่จำเป็นสำหรับ สิ่งที่ควรจะอยู่ใน environment สำหรับเรา ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บางทีมัน แค่รู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในมุมที่เราสูญเสียแล้วสูญเสียอีกถูกเทสแล้วถูกเทสอีก ถูกทำให้รู้สึกไม่สบายใจก็และถูกทำให้รู้สึกดาวถูกทำให้รู้สึกกลวงเปล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะแต่ว่าทุกๆสิ่งมันกำลังจะ ทำให้เรามีพื้นที่ว่าง ในตัวเองเพื่อรับสิ่งใหม่ๆอะค่ะอยากจะให้ขอบคุณกับการเปลี่ยนแปลงอยากจะให้ขอบคุณ กับการที่ ต้องเผชิญกับเรื่องราวอะไรพวกเนี้ย มากๆ ปล่อยมันไปให้หมดค่ะเพื่อรอรับสิ่งใหม่ แล้วก็ เขาให้เรา allow ourselves to be there without anticipating the rebirth. We must simply be there. อยู่ในจุดที่ไม่ร้อนนะคะอยู่ในจุดที่ เข้าใจว่ามันคืออะไรและถ้ามันยังออกมาจากอารมณ์เนี้ยไม่ได้ก็คือเข้าใจว่ามันยังออกมาไม่ได้แต่เราจะเปลี่ยนแปลงมันกลายเป็นเรื่องราวอย่างอื่นได้เปลี่ยนมันเป็นพลังได้เปลี่ยนมันเป็นไอเดียใหม่ๆเปลี่ยนมันเป็น ความคิดหรือการทำอะไรใหม่ๆได้แต่แค่ ใช้เวลาค่ะอย่ารีบร้อน เราจะต้อง clearing จริงๆจังๆกันทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะและอะไรที่มันเป็นมุมของการพัฒนาตัวเองของการเปลี่ยนแปลงตัวเองในช่วงนี้ป่านจะขออนุญาตไปรวบยอดพูดใน personal growth หรือทุกเรื่องที่ควรรู้อะค่ะมันอาจจะเป็นช่วงที่ต้องให้ข้อมูลกันเยอะแยะแหละ อาจจะจริงจังหน่อยแหละ อาจจะหมายถึงว่ามันก็อยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนจริงจังทุกคนมีความคิดส่วนตัวมีความเห็นส่วนตัวที่มันตึงเครียดขึ้นแหละแต่เป็นกำลังใจให้ค่ะถ้าหากว่าเรายังทำใจให้สบายได้บ้างวันละนิด อย่างเช่นทำกิจกรรมที่ชอบอ่านหนังสือที่ใช่ อะไรก็แล้วแต่ค่ะอย่างน้อยๆมันก็จะทำให้ใจเราสบายขึ้น แล้วอย่างน้อยๆมันจะทำให้เรารู้ว่า ในเรื่องราวที่มันไม่ดีมันก็มีสิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอค่ะป่านเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยค่ะไม่ว่าเราจะรู้สึกกับเรื่องไหนมากน้อยขนาดไหน ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างมันจะผ่านไปค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เลยค่ะ เริ่มเปิดรับคิวเดือนเมษายนแล้วค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ ข้อมูลอยู่ใน description box เลยค่ะ แอด กันมาเพื่อถามคิว ลงเวลาจองล่วงหน้าได้เลยค่ะ ตอนนี้เริ่มยาวมาถึงวันที่ 1 วันที่ 2 เมษาแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย